เออนั่นแหละ อ่า สู้ๆนะครับน้องโมเดล เขาน้ำค้างนะครับวันนี้ อยากจะลองของจริง อยากจะลองของจริง <laughs> นี่ พักก่อนไหม ไปต่อไหม ไปต่อเลยเหรอ โอ้โห ระวังรถด้วยนะข้างหน้าเนินชันนะ โอ้ไปต่อเลยครับ ระวังอยู่ในเลนตัวเองนะ เดี๋ยวถ่ายวิดีโอให้ก่อนไปเลย โอเค นี่ครับบรรยากาศ สบายๆนะครับ เช้านี้ที่เขาน้ำค้าง บรรยากาศสบายๆครับเดี๋ยวตามโมเดลต่อครับ ฟืบไปถึงไหนแล้วโอ้โหเนินสูงมากครับ ตรงนี้เป็นหลายๆคนมาหยุดยืนนะครับหยุดเดิน โอเคเดี๋ยวไปต่อครับ